สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ อยู่กับน้องตั้นเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ วันนี้ก็จะต้มไก่เนาะค่ะ ต้มไก่ให้ช่างกิน ต้มง่ายๆเลยค่ะ ใช้กระทะไฟฟ้าเสียบเอาเลยเนาะ แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เบิ่งเอาโลดเด้อค่ะ สมุนไพรเยอะมากนะคะ มีอะไรบ้างเนาะค่ะ ตะไคร้ ข่า ใบมอน ใบมะกรูด แล้วก็ใส่พริกด้วยนะคะ เพื่อจะมีความเผ็ดตัดคาวของไก่ได้เนาะค่ะ แล้วก็ใส่หอมผักหอมเปรย์ลงไปเลยจ้า ค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนเนาะค่ะ ให้เครื่องสมุนไพรออกก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้เครื่องน้ำเครื่องตะไคร้เครื่องข่าออกก่อน แล้วเราค่อยนำไก่ลงนะจ๊ะ ค่ะ ช่างเทิดก็ลุยแล้วค่ะ ลุยติดเหล็กแหลมด้านหลังแล้วค่ะ ด้านข้าง ข้างบ้านข้างสวนของแอดชัยสาวมนเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะ แล้วก็ลุยติดเหล็กแหลมด้านหลังบ้านของพี่รอมแล้วนะคะ ก็วันนี้น่าจะได้ลุยขึ้นเชื่อมเหล็กด้านรั้วของพี่ยูโรนะคะเนาะ ค่ะ วันนี้ก็ด้านหลังก็น่าจะเสร็จวันนี้แหละเนาะค่ะ ก็จะได้ลุยด้านข้างรั้วบ้านพี่ยูโรเลยนะคะ วันนี้ก็มีผู้ช่วยมาเพิ่มอีกหนึ่งคนเนาะค่ะ คือน้องดำเนาะค่ะเนาะ โอ้ค่ะ มาเรียบร้อย นี่ค่ะ วันนี้ก็จะเร่งงานนะคะ เร่งงานวันนี้ก็เอาน้องดำมาช่วยเนาะค่ะ ก็ช่างเทิดน้องคิง น้องดำเนาะค่ะ อันนี้ก็เมนูมื้อเที่ยงเนาะค่ะ ต้มสูตรฮ้อนๆเนาะค่ะเนาะ จะได้แฮงทำงานเนาะค่ะเนาะ นี่ ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ไม่รู้จะทำอะไรให้ช่างทานมื้อเที่ยงเนาะค่ะ ก็ช่างว่าสูตรฮ้อนๆก็คิดออกพอดี จับไก่ได้ตัวหนึ่งพอดีเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็เลยจัดไปต้มไก่ค่ะ วันนี้ต้มไก่ ต้มยำไก่ อันนี้ก็น้ำเริ่มจะฟดแล้วนะคะ น้ำเริ่มฟดแล้ว นี่ค่ะ แจ่วก็ทำเสร็จแล้วนะคะ แบบง่ายๆ ใส่น้ำปลาร้าต้มลงไป แล้วก็หอม แล้วก็ผักชีลาวเนาะค่ะ พริกผง น้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำต้มไก่ลงไปด้วย ต้มร้อนๆเนาะ จะได้แบบไม่ให้มีรสชาติเค็มมากเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ทำกินง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ทำง่ายๆ กินง่าย กินง่ายอยู่ง่ายเนาะค่ะ อันนี้ก็คือหม้อก็เริ่มสิเดือดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือด น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยเอาไก่ลงเนาะจ้ะ อันนี้คือจะเอาเครื่องลงให้ครบหมดเลยเนาะ เพื่อว่าต้มน้ำเดือดแล้วเครื่องจะได้ออกเนาะ จ้ะ จะได้มีกลิ่นหอมตัดคาวของไก่ได้ แจ่วก็ทำแบบแจ่วง่ายๆ แต่ไม่ใช่แจ่วขี้คร้านนะคะ <laughs> แจ่วนี่อย่างแซ่บเลยจ้ะ มื้อเที่ยงจัดไปเลยจ้ะ ง่ายๆค่ะ ระหว่างรอช่างทำงานเราก็ต้มไก่รอ ระหว่างต้มไก่รอก็รอให้สุก ก็ช่างก็ทำงานไปเรื่อยๆ รอไก่สุกก่อนเนาะจ้ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เอาไก่ลงเลย เพราะว่าน้ำยังไม่เดือด เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนแล้วค่อยเอาไก่ลง ไก่เราก็สับมาแล้วเรียบร้อยจากบ้านค่ะ นี่ สับแล้วเรียบร้อย รอแต่ลงหม้ออย่างเดียว ตอนนี้น้ำยังไม่เดือดเลย เดี๋ยวกำลังจะเดือดแล้วค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็นำไก่ลงไปเลยค่ะ อันนี้คือไก่เราสับมาจากบ้านแล้วนะคะ เต็มหม้อไปเลยค่ะ เต็มหม้อแบบจุดๆเลยค่ะ อุ๊ย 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 คว่ำ คว่ำ นี่ค่ะ นี่เราคือต้มยำไก่นะคะ ต้มยำไก่แซ่บๆค่ะ แวะมาชิมมาทานด้วยกันนะคะ พิกัดอยู่ที่อิมแปงนะคะ มาช้าหมดก่อนนะคะ ต้มยำไก่บ้านนะคะ แซ่บๆนัวๆค่ะ แบบง่ายๆเลยค่ะ ระหว่างรอต้มไก่ก็ช่างก็ทำงานไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าต้มไก่ยังไม่สุกเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงครึ่ง ก็เผื่อใกล้เที่ยงก็จะสุกพอดีเนาะค่ะ อันนี้เราต้มกระทะไฟฟ้าน้ำก็จะไม่เดือดแรงเท่าไหร่เนาะ ไม่เหมือนเราใส่แก๊สใส่หรือตั้งถ่านเนาะค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศวันนี้แดดอย่างแจ่มเลย แต่ว่าก็ ดีที่มีลมพัด ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะค่ะ ก็ทำงานได้ไปเรื่อยๆค่ะ ก็ ทำตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ ใกล้เที่ยงแล้วก็ยังไม่หยุดเนาะ เพราะว่าเร่งงานค่ะเร่งงาน เขาว่าต้มไก่ยังไงดูว่าไก่จะเปื่อยไหม เราต้องดูที่ตีนไก่นะ ถ้าตีนไก่เปื่อยแล้วก็แปลว่ากินได้ เนาะค่ะ นี่เริ่มเดือดแล้วก็จะเดือดแค่นี้แหละเนาะกระทะไฟฟ้าเพราะว่า ใช้ไฟหลายเนาะจ้ะกระทะก็เลย นานเดือดหน่อยนิดนึงเนาะ ค่ะ มื้อเที่ยงของช่างวันนี้ จัดไปแบบแน่นๆเต็มกระทะไปเลยค่ะ ค่ะนี่ก็ช่างเทอดก็ไล่เชื่อมเหล็กแหลมไป ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ตรงหลังบ้านก็ เผื่อได้กินข้าวก็น่าจะเสร็จ ก่อนเที่ยงเนาะค่ะเชื่อมเหล็กแหลม ส่วนตะแกรงก็น้องคิงกับน้องดำก็ติดเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามฝากและฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ กับขอบพระคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่อง ช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยทุกๆท่าน คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ เริ่มหอมต้มไก่แซ่บๆนัวๆแล้วค่ะ
เชื่อมไป เร่งเอา
เริ่มหอมแล
เส้นถ้าเส้นมันมีได้ก็เร่งเอาสายตาได้มัน
้ว ค่ะช่างก็เร่งมือกัน อย่างดุเดือดเลยค่ะ
ความเร่ง มันลดลง